นิยามคำว่ารัก อ่าชีวิตผมก็ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับออกอัลบั้มกับนูโวออกอัลบั้มเป็นโจก้อง ไปทำนู่นไปทำนี่แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นนักแสดงด้วย ผมได้มีโอกาสเล่นละครถึงสี่สิบเก้าเรื่องนะครับ เยอะนะ ทำไปได้ไง หนังอีกแปดนะนี่ยังไม่จบหนังอีกแปด ได้ทำงานกับนางเอกสวยๆมากมาย หลายสิบคนนะครับ หลายๆคนคงจำได้ ก็เริ่มมาเลยตั้งแต่คุณหมิวลลิตา คุณมาช่า คุณแอนทองประสม คุณศรีริต้า นะ นะ คุณใหม่ดาวิกา น้องมุกดา นะ น้องไอซ์ มาถึงน้องเชอปรางด้วยโอ้โห เล่นมาครบทุกรุ่นวันนี้ ผมอยากจะ เชิญมาสักคนหนึ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แปดแปดแปดคนเมื่อกี้ไปไหน แปดคนเมื่อกี้ มาไหมสเตทครับ
นี่ ไม่มีใครมาหรอกสวัสดีค่ะ
ได้เลย
สวัสดีค่ะ ดังอีกค่ะ หูตึงไม่ค่อยได้ยินดังอีก ชั้นสามขอเสียงชั้นสามด้วยดังอีก ฝั่งนี้ดังอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคุณจริยะสวัสดีคุณก้องค่ะสวัสดีทุกท่าน
สวัสดีครับคุณเจนิเฟอร์กินเมื่อกี้ นางเอกผมเจ็ดแปดคนเมื่อกี้ไม่มาเลยเหรอครับ
แต่กี้คุณบอกสวยๆทั้งนั้น
ครับ
ดิฉันยืนอยู่ข้างๆมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาหยิกมดลูก
โอ้ ไม่เขาเขาไปไหนนี่คุณคุณโทรไป cancel เขาเปล่าเนี่ย
พยายามพูดรักษาหน้าได้บอกความจริงเข้าไปคุณก้อง บอกความจริงเข้าไปว่าทำไม ทำไมดิฉันถึงมา
คือโทรไปแล้วไม่มีใครว่างเลยครับ ทุกคนติดภารกิจ ผมก็เลยชวนนางเอกคนนี้มา
ไม่มีใครว่างดิฉันว่างว่างมากบอกคุณก้องเลยว่าก้องฉันว่างมากเธออยากจะเห็นบางอย่างที่ว่างกว่านั้นไหม แต่ว่าเตือนก่อนว่ามันรกร้างและว่างเปล่า
แต่ว่าวันนี้มันเป็นงานคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ นางเอกผมทุกคนเนี่ย ไม่มีใครร้องเพลงเพราะเท่าคนนี้ครับ วันนี้ต้องเชิญมาร้องเพลง เพราะฉะนั้นต้องเลือกคนนี้เท่านั้นครับ
เวลาเขาเวลาเขาชมเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเรามีอะไรกับเขาเนอะ
ชมเฉยๆชมเฉยๆ
เราเราต้องมีจริตแบบกระเทย
อ่าเป็นไง
คือให้เท่านี้แต่คิดไปเท่านู้น ไม่งั้นเราชีวิตเราจะว่างเปล่า ที่ของเราก็จะรกร้างไปเรื่อยๆ
อ้าววันนี้เจนนิเฟอร์คิมมาแน่นอนเราต้องร้องเพลงด้วยกันแน่นอนครับ มีอยู่เพลงหนึ่งซึ่งเราได้มีโอกาสร้องกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะตามงานเล็กๆ แต่วันนี้ งานใหญ่ขนาดนี้เอามาร้องให้ฟังกัน เพลงนี้เขาร้องไว้เพราะมาก